เหมาไหมคะเหมาไหมคะเหมาไหมคะ
เหมาไหมเหมาไหมเหลือนิดเดียวแล้วเหมาไหมเหมาไหม
อ๋อ เหมาไหมคะใครจะเหมาไหมคะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไลฟ์สดของวันพระไม่ได้มีหนเดียววันนี้เจอกันอีกแล้ว วันพระค่ะ ไปปลาหน้าเขียงประจำวันพระกันไปปลาเราพร้อมแล้วประมูลมาเรียบร้อยแล้วได้มาหนึ่งคันรถ วันนี้ได้ทั้งหมดเลขสวยๆยี่สิบเก้ากิโลค่ะทุกคนค่ะปลาหลากหลายมากปลาดุกไข่ปลาช่อนปลาหมอ ไปไปดีกว่า เฮ้ยมีปลาสวายด้วยจะลืมน้องปลาสวายได้ไงโอ้ยพระเอกเรา ประมูลไหมคะทุกคนประมูลไหมคะ ประมูลน้องช่อนไหมคะน้องช่อนค่ะ <laughs> น้องช่อนค่ะไปท่าน้ำกัน <laughs> น้องช้า เอาปล่อยใช่ไหมเนี่ยเรามาเมาส์กับน้องช้าก่อน อ่ะเอ๊ะน้องช้าเอ๊ะไม่ทางอ่ะ อันนี้เราพามาดู ปลาปล่อยนะคะที่ร้านนี้จะมีปลาหลากหลายมากเลย อันนี้นี่นี่ ปลาไหลปลาไหล มีหอยขมด้วย อันนี้คือ นี่คือน้องอะไรนี่ปลาดุกเหรอปลาดุกตัวเล็กเหรอ น้องชะแนะนำแนะนำลูกๆหนูหน่อยเร็วอันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาดุกจ้ะ
ปลาดุกอ๋อแล้วไอ้นั้นน่ะ
อันนี้ปลาสวาย
อ๋อปลาสวายเป็นลูกตัวเล็กอ๋อ ปลาไหล ใครอยากแบบว่าปล่อยปลาปลาปล่อยนะคะ ร้านน้องนิชะปลาปล่อยหน้าประตูวัดเลยปลาหลากหลายชนิดมากตัวเล็กตัวใหญ่ นกก็มีหอยก็มีอาหารปลาก็มีเออ มาอุดหนุนกันได้ แล้วตัวสีทองทองนั้นปลาอะไรอ่ะ
ปลาปลาทับทิมค่ะอันนี้ให้หอยขมไปด้วย
อ๋อปลาทับทิมอุ้ยโอเคหอยขมปล่อยแล้วมันอะไรนะ
ทิ้งความขื่นขม
เอ้ย
ชีวิตรักชีวิตรักจะได้ไม่ขื่นขม
ไป <laughs> เชียร์โอเคอนุโมทนาบุญนะคะ
ครับ
สาธุค่ะ ไปไปหอยขมทิ้งรักลงแม่น้ำเอาไม่ใช่
ไม่ไม่ได้ปล่อยแฟนนะปล่อยปล่อยปล่อยหอยขมนะ
<laughs> ทิ้งความขื่นขมมา น่ารักอ่ะโอ้แต่ตอนวันนี้เราได้ประมาณสามสิบโลอ่ะ ได้เลย น้องหอยก็หนักอยู่เลยนะ นะตากล้องลองหิ้วดูดิหอยหนักอยู่นะ อ่า มีคนถือแล้ว มีคนเข้ามาดูไหมคะ สวัสดีค่ะ อ๋อพี่ก๊อฟสวัสดีค่ะพี่ก๊อฟและครอบครัวอนุโมทนาบุญด้วยนะคะวันนี้ อันนะ ฟองเต้าหู้นะคะใครอยากกินฟองเต้าหู้อร่อยๆติดต่อไม่ได้ มีขายหลายอย่างเลยหอยจ้อก็มีเอ้ย ยิ่งร้านแนวร้านชาบูหมูกระทะนะคะอยากได้สินค้าราคาส่งติดต่อมานะคะถามดุชชี่ก็ได้เดี๋ยวดุชชี่ส่งไลน์ให้ไอ้ยาขายเก่งอ่ะได้อิน <laughs> อ่ะ น้องเอ๊นี่หนักอยู่อันนี้โลนึงได้ไหมเสร็จสับเราได้สามสิบโลไหมวันนี้หนูลองหิ้วดู
อ๋อได้แหละหอยด้วย
เออ
ได้แหละ
ได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ใส่ในนี้เลยดีกว่าเพราะมันมีถุงเดียวเดี๋ยวมันไม่มีน้ำ หนักนะพี่นุช หนักนะหนักนะตัวเอง
อ๋อ เอาน้องเขาจะถือน้องเขาจะถือ
ไม่ไม่
หรือว่าใส่รวมกันเลย
ใส่รวมดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีมันอยู่ตัวเดียวแล้วมันนั้น
มีคนเดียวเหรอ
ฮะ อ๋อโทรหาก่อน พี่กบ
ไหวไหมไหวไหมแป๊บนึงเดี๋ยวพี่เข้าไปช่วยแป๊บนึงพี่เข้าไปนึงของหนู
ศูนย์แปด
เอาเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่อยู่ข้างน้องกล้วยสุดหล่อ นานๆน้องกล้วยจะมาไอ้ โอเค วันนี้แฟนคลับเรามาปล่อยปลาด้วยกันนะคะอ่ะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชะวันโต
มหาเตชะวันโต
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
บูชาพระพุทธเจ้า
ขอให้มีเดช
ขอให้มีเดช
มีอำนาจ
มีอำนาจ
มีวาสนา
มีวาสนา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระธรรม
บูชาพระธรรม
ขอให้มีปัญญา
ขอให้มีปัญญา
สังฆ บูชา
สังฆบูชา
มหาโภคะวะโห
มหาโภควโห
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
บูชาพระสงฆ์
บูชาพระสงฆ์
ขอให้มีโภคทรัพย์
ขอมีโภคทรัพย์
สมบัติ
สมบัติ
อิมินา
อิมินา
สักการเรนะ
สักกาเลนะ
พุทธัง
พุทธัง
ธัมมัง
ธัมมัง
สังฆัง
สังฆัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอนอบน้อมถึง
ขอนอบน้อมถึง
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระธรรมเจ้า
คุณพระสงฆ์พระเจ้า
คุณพระสงฆ์เจ้า
อีกตั้งคุณบิดา
อีกทั้งคุณบิดา
มารดา
มารดา
ครู
คุณครู
อาจารย์
อาจารย์
คุณทานบารมี
คุณทานบารมี
ศีลบารมี
ศีลบารมี
เนกขัมมะบารมี
เนกขัมมะบารมี
ปัญญาบารมี
ปัญญาบารมี
วิริยะบารมี
วิริยะบารมี
ขันติบารมี
ขันติบารมี
สัจจะบารมี
สัจจะบารมี
อธิษฐานบารมี
อธิษฐานบารมี
เมตตาบารมี
เมตตาบารมี
อุเบกขาบารมี
อุเบกขาบารมี
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้บำเพ็ญมา
ได้บำเพ็ญมา
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
ตั้งแต่ร้อยชาติพันชาติ
หมื่นชาติแสนชาติก็ด
หมื่นชาติแสนชาติก็ดี
ี ที่นึกได้ก็ดี
มีระลึกได้ก็ดี
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมา
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
ตั้งแต่เล็กแต่น้อย
จะระลึกได้ก็ดี
จะระลึกได้ก็ดี
ขอบุญบารมี
ขอบุญบารม
ทั้งีหลายเหล่านั้น
ทั้งหลายเหล่านั้น
จงมาช่วย
จงมาช่วย
ประคับประคองข้าพเจ้า
ประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสัพพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ศัตรูใดๆ
ศัตรูใดๆอย่ามาพ้องพาน
อย่ามาป้องปาน สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
อเวรา
อเวลา
อัปยาปัจจา
อัพยาปัชชา
อานีกา
อานีคา
สุขีอัตานัง
สุขีอัตตานัง
ปาริหารันตุ
ปาริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีเวร
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
จงเป็นผู้ไม่มีภัย
ขอให้พ้นทุกข์
ขอให้พ้นทุกข์
พ้นภัย
พ้นภัย
ปลาทั้งหลายเหล่านี้
ปลาทั้งหลายเหล่านี้
ถ้าข้าพเจ้า
ถ้าข้าพเจ้า
ช่วยชีวิตไว้
ไม่ช่วยชีวิตไว้
ก็จะถึง
ก็จะถึง
ซึ่งความตาย
ซึ่งความตาย
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ในวันนี้หรือพรุ่งนี้
ขอบุญกุศล
ขอบุญกุศล
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
ที่ข้าพเจ้าช่วยให้
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากความตาย
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
สัตว์พ้นจากที่คุมขัง
จงมาช่วย
จงมาช่วย
ประคับประคองข้าพเจ้า
ประคับประคองข้าพเจ้า
ให้สิ้นสัพพทุกข์
ให้สิ้นสรรพทุกข์
ให้สิ้นสัพพโศก
ให้สิ้นสรรพโศก
ให้สิ้นสัพพโรค
ให้สิ้นสรรพโรค
สิ้นสัพพภัย
ให้สิ้นสรรพภัย
ให้ได้บรรลุ
ให้ได้บรรลุ
มรรคผลและนิพพาน
มรรคผลและนิพพาน
ในการปัจจุบันนี้เถิด
ในการปัจจุบันนี้เทิน
ปานาปัจจโยโหต
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ุ
สาธุ อ่ากล่าวคำอธิษฐานเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราพาน้องลงน้ำกันค่ะวันนี้สมาชิกเยอะปลื้มปริ่มดีใจเฮ้ วันนี้เราได้ หอยขมกับปลาไหลของน้องนิชามาด้วย
ทักว่าตรงนี้มันสูงนะตรงตรง
แล้วตรงนี้สูงตรงนี้ชัน
ตรงกลางเนี่ยนะ
ถามน้องนิชาว่าปล่อยหอยแล้วเป็นยังไงเนาะปล่อยความขมขื่น
ไปกว้างของคืนลงสู่ลงสู่น้ำทะเล
<laughs> ปล่อยปล่อยความขมขื่นลงคลองอุตภเปา จริงไม่
ไหวครับไหวครับพี่พักไหวอยู่แล้ว
พี่พักแข็งแรงอ่ะ
แข็งแรง ให้ได้บุญเยอะๆ
<laughs> อืม
ตัวปลาสวายหน่อยไหม น้องแข็งแรงมากเลยค่ะวันนี้น้องสวายปากแดง
โอ้ โอ้ยน้องร้อง
น้องร้องเลยน้องดีใจน้องจะได้ลงคลอง
ของมันนี่ไง
อ๋อมีคู่เหรอ
โอเคอ่าปลาสวาย
น้องรู้ได้ไงเป็นคู่กันน่ะ
เขาใหญ่เขามาตัวใหญ่มาแค่สองตัววันนี้
อ๋อ
มาด้วยกัน
<laughs>
หมอนะครับปลาหมอนะครับ ปลาหมอลงน้ำเลยนะ
อ่าอ่าอ่าแม่แม่กับพี่พักมาเร็ว อ่ะ
แม่ก็ต้องยก
ไปเลย น้องจะได้
หนึ่งสองสาม เออ หันปลามาทางนี้หน่อยลูก หันปลามาทางนี้หน่อยโอเค อ่ะไป อ่ะลงเลย วันนี้เรามีน้องปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อนนานๆจะมาไทย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปโชว์กล้องก่อน อะไรนะ นี่นะ เอออ้าว น้องเอมาโชว์ปลาไหลกับหอยขมก่อน อ่า อ่าไป อ๋อกอง อ๋อ เออ เอามา
อ่าถึงน้องตาสวายน้องสวายจะลงก่อนแล้วนะคะ
<laughs>
น้องลงแล้วนะคะ อืมอ่ามาเลย
แบบรวมใจ
มาเร็วมาเร็วทุกคน
มาน้องกล้วยมาแล้ว
รวมรวมกันมาเร็วมาเลยค่ะมาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่นุชต้องเอาหูหันหันหูเดียว
เออได้ได้
อ่ะหนูหนูหนูค่ะ
ได้อยู่นะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
น้องเอ พี่จับ
อ่ะพ่อมาเกาะเกาะหน่อย
อ่ะเกาะเกาะ
เทไปทางกล้องนะเทไปทางกล้อง
เอทางกล้องเลยโอเค
<laughs> เอ
โอ้เยี่ยม
เรียบร้อยสาธุ ก็วันนี้นะคะสมาชิกปล่อยปลาของวันพระไม่ได้มีหนเดียวมากันแบบว่าคึกคักอบอุ่นเลยก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยที่ร่วมบุญปล่อยปลาทุกวันพระกับพวกเรานะคะวันนี้ได้ทั้งหมดสามสิบโลครึ่งค่ะสาธุยอดสะสมของเราก็เดินทางมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก กิโลค่ะ สาธุก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงแข็งแรงนะคะแล้วก็เจอกันใหม่วันพระหน้าเพราะวันพระไม่ได้มีหนเดียว สาธุค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บาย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 